สวัสดีค่ะทุกคนสุดแสดงแนวออกบองโกสุขุสุขคนค่ะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเทยสกาวทสกนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่นี่เลยค่ะสำนักงานหนังสือเดินทางภูเก็ตนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะ อย่างเช่น อ่าสำนักงานหนังสือเดินทางได้ย้ายมาที่เซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปทำแล้วนะคะแล้วจะบอกรายละเอียดที่หลังค่ะ ตอนนี้ก็ทำพาสปอร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือท่อนบนที่เอาชุดมาเปลี่ยนเพื่อทำพาสปอร์ตนะคะ ทำไวมาก เนี่ยค่ะ ใครมาจอดรถมอเตอร์ไซค์ที่ใต้อาคารในอาคารนะคะ เข้ามาแล้วเลี้ยวขวาก็ถึงเลยค่ะทุกคน เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่คาเฟ่นะคะ จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก็คือ ตอนนี้ใครที่จะทำพาสปอร์ตใหม่นะคะ เราจะได้พาสปอร์ตแบบใหม่กันทุกคนเลยค่ะ ของปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นไปก็คือเขาจะเปลี่ยนลายพาสปอร์ตข้างในใหม่นะคะ อ่าสำหรับคนที่อยู่ภูเก็ตนะคะ สามารถทำได้ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตนะคะ อยู่ที่ชั้น บี ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนอาจะเข้าใจว่าอยู่ในเมืองใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เขาได้ย้ายมาแล้วนะคะ ก็คือตอนแรกก็ไม่รู้หรอกค่ะ แต่ว่าได้โทรไปสอบถามก่อนแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งว่าตอนนี้ได้ย้ายแล้วก็เลยแบบเออพอดีเลยไม่ต้องไปเสียเที่ยวสำหรับใครที่กลัวเสียเที่ยวก็ ตอนนี้ก็ได้รู้แล้วนะคะว่าอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตชั้น บี นะคะ อยู่ชั้นเดียวกับ ดี ไอ วาย เลยค่ะ ถ้าใครเข้าไปจอดรถ จุดจอดรถมอไซค์ที่ในอาคารนะคะ ก็เดินเข้ามาในประตูแล้วก็เลี้ยวขวาก็จะเจอเลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่รู้มาจาก ด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะ ก็ลงมาที่ชั้น บี นะคะ อยู่เยื้องๆกับออฟฟิศเมทเลยค่ะ หาง่ายมากเลยค่ะ ส่วนตอนนี้ที่ไปทำใช้เวลาเร็วมากเลยอะค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเลย ก็คือทั้งวันนั้นมีเราคนเดียวที่ไปทำ เพราะช่วงนี้เป็นช่วง เนาะ เราก็รู้กันอยู่ว่าไม่มีใครไปทำช่วงนี้ ก็คือเดือนมีนาคมนะคะ อาพอเข้าไปเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเอาเอกสารนี้ไปกรอก อ่าก็คือให้กรอกแค่ชื่อนามสกุลเราเป็นภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่น แล้วก็ที่อยู่ในการจัดส่งพาสปอร์ตว่าให้จัดส่งที่ไหน เพราะว่าที่ภูเก็ตไม่มีการทำพาสปอร์ตแบบด่วนนะคะ จะมีที่กรุงเทพแจ้งวัฒนะเท่านั้นที่สามารถไปตอนเช้า แล้วก็จ่ายเงินค่าพาสปอร์ต สามพัน บาท แล้วก็ได้รับในช่วงบ่ายได้เลย แต่ว่าที่ภูเก็ตคือไม่มีค่ะ ต้องส่งที่พัสดุไปรษณีย์เท่านั้น ค่าทำพาสปอร์ตก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีจ่ายค่าไปรษณีย์อีก สี่สิบ บาท เป็น หนึ่งพันสี่สิบ บาท ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ รอประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการพาสปอร์ตก็จะส่งไปถึงที่บ้านค่ะ ก็คือง่ายมาก เข้าไปก็กรอกเอกสารเสร็จเข้าไปแล้วก็ไปถ่ายรูป ซึ่งเราบอกว่า เราขอถ่ายรูปใหม่ประมาณ สาม ครั้ง พนักงานก็ไม่ว่าขอซับหน้าก่อน ขอทำผม ขอจัดชุด ขอเปลี่ยนชุด ซึ่งเราเอาชุดไปเปลี่ยนด้วยนะคะ เพื่อความเรียบร้อย เพราะใส่ชุดนี้ไปมันไม่เรียบร้อย เราก็เลยเอาชุดไปเปลี่ยนนะคะ ก็คือ รู้สึกว่าเขาบริการเราคนเดียวแล้วมันรวดเร็ว แล้วมันก็ง่าย แล้วมันก็สะดวก ซึ่งปกติแล้วทำที่ภูเก็ตมันก็ไวก็สะดวกอยู่แล้ว แต่พอมาช่วงนี้อีกคือยิ่งไวกว่าเดิมค่ะ คือโดยรวมก็ ประทับใจมากค่ะ ใครที่กำลังสนใจจะทำพาสปอร์ตหรือมีโอกาสมาที่ภูเก็ตก็สามารถแวะไปทำได้นะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ใครมีอะไรจะฝากไว้ก็สามารถฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทสกเธอเจ้ากราวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ